ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับการอธิบายใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันนะคะ ค่ะ สำหรับใบงานที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุไปแล้วนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเนี่ย มันก็จะมีได้หลายวิธี อย่างเช่น การบีบ การบีด การทุบ การดึง การทำให้ร้อนขึ้น แล้วก็การทำให้เย็นลงนะคะ ในใบงานนี้เนี่ย ครูก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยดูภาพนะคะ แล้วก็ลองบอกว่ามันเป็นการทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะคะ ภาพที่หนึ่งก็คือการต้มน้ำ คือการทำการใช้หม้อต้มน้ำ คือการทำให้ร้อนขึ้นนะคะ รูปที่สอง ช่างกำลังทุบกำแพงอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการทุบ อันที่สาม รูปคนกำลังบีบขวดน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นการบีบ อันที่สี่ รูปที่สี่ คนกำลังดึงเชือกนะคะ ก็คือการดึง อันที่ห้านะคะ จากน้ำเปล่านะคะ กลายเป็นน้ำแข็งเนี่ย ก็คือการทำให้เย็นลงนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเขาเปิดฝาขวดน้ำก็คือการบิดนะคะ อ่า ทีนี้นะคะเรามาดู ใบงานที่สิบสามนะคะ อ่า เรามาดูใบงานที่สิบสามกันบ้างนะคะ ใบงานที่สิบสามเนี่ย ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยลองสังเกตดูซิ อ่า สังเกตภาพแล้วลองอธิบายดูซิว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงวัสดุได้ยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็คือภาพแรกนะคะ ภาพแรกนะคะก็คือจาก อ่า อันนี้จาก ไข่ดิบ กลายเป็นไข่สุก อ่า จากไข่ดิบไปเป็นไข่สุกนะคะ สิ่งที่เกิด สิ่งวิธีทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงวิธี เอ่อ วิธีที่ทำให้วัตถุ วัสดุเปลี่ยนแปลงไปก็คือการทำไมคะ ทำให้ จากไข่ดิบมันจะสุกได้มันต้องให้อะไรคะ โดนอะไรนะ โดน อ่า นำไปทอดใช่ไหม นำไปทอดใช้ไฟไหมคะ อ่า ใช้ไฟ ใช้เตา ใช้เตาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือการทำให้ ทำไมคะ ร้อนขึ้นหรือเย็นลง อ่ะ มันก็คือการทำให้ร้อนขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ การทำให้ร้อนขึ้นนะคะ ผลของการเปลี่ยนแปลงก็คือจากไข่ดิบไปทำไมคะ ทำให้ไข่สุก อ่า ทำให้ ไข่ สุกนะคะ อ่ะ ต่อมารูปที่สองจากน้ำนะคะ ไปเป็นน้ำแข็ง อ่า จากน้ำเป็นน้ำแข็งเนี่ย วิธีทำให้เปลี่ยนแปลงก็คือทำให้ทำไมคะ อ่า ทำให้เย็นลงนะคะ ทำให้เย็นลงและทีเนี้ย ผลของการเปลี่ยนแปลงไปก็คือทำให้เกิดอะไรคะ น้ำแข็งใช่ไหมคะ อ่า ทำให้เกิดน้ำแข็งนะคะ ข้อที่สอง อ่า ทีนี้จากไม้นะคะ ไปเป็นโต๊ะไม้เก้าอี้ไม้เนี่ย อ่ะ นักเรียนคิดว่าเขามีวิธีทำยังไงบ้าง อ่า ก่อนอื่นเลยเนี่ย กว่าจะมาเป็นจากต้นไม้ เขาทำไมก่อน เขาตัดใช่ไหมคะ อ่า เขาตัด อืม ตัด อ่า เขาใช้วิธีการตัดใช่ไหมคะ อ่า จากนั้นนักเรียนคิดว่าเขาจะได้เลื่อยไม้ไหม อ่า มีการเลื่อยไม้ด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ย ก็มีการทำไมคะ เจีย เจียนใช่ไหมคะ อ่า การเจียนนะคะ แล้วก็ไสไม้ใช่ไหมคะ เพื่อให้ไม้เนี่ยมันเรียบขึ้นนะคะ อ่า ผลของการเปลี่ยนแปลงก็คือ ทำให้ไม้เนี่ยมันมีรูปร่างตามที่เราต้องการนะคะ อ่ะ อันที่สี่นะคะ จากกระดาษนะคะ มาทำเป็นนกกระดาษ อ่ะ นักเรียนคิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงยังไง อันนี้ก็คือการพับใช่ไหมคะ อ่ะ ไหนใครมีใครในห้อง อ่า ในชั้นเรียนเนี่ยเคยพับนกกระดาษไหมคะ อ่ะ ครูว่าน่าจะมีคนเคยพับอยู่นะคะ อ่ะ วิธีทำให้วัตถุวัสดุเปลี่ยนแปลงไปก็คือการอะไรคะ การพับนะคะ ส่วนผลของการเปลี่ยนแปลงก็คือจากกระดาษที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็มีรูปร่างขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลง รูปร่างนะคะ กระดาษ เปลี่ยนแปลง กระดาษเปลี่ยนรูปร่างเฉยๆก็ได้นะคะ อ่า ก็คือจะทำให้กระดาษเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นใบงานของสัปดาห์นี้นะคะ อ่า ครูก็ได้เฉลยไปด้วยแล้วนะคะ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ นักเรียนก็ลองไปทบทวนจากใบงานที่แล้วดูนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธีใช่ไหมคะ ที่ทำให้วัสดุเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อ่า สำหรับการอธิบายใบงานสัปดาห์นี้นะคะ ครูก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ